รัฐราชการที่ใหญ่มันเป็นยังไง สองห้าหกศูนย์ ครับจำนวนบุคลากรในกระทรวงกลาโหมนะครับเฉพาะ ที่ไม่ใช่ทหารเกณฑ์นะครับก็คืออัตราอื่นทั้งหมดนะครับที่ไม่ใช่ทหารเกณฑ์มีอยู่ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน คน ปี สองห้าหกสาม เพิ่มขึ้นเป็น สี่แสนแปดหมื่น คนเฉพาะของกลาโหมนะครับทหารเกณฑ์เท่ากันคือปีหนึ่งประมาณแสนสอง นะฮะหมายความว่าอะไรจากหกสิบถึงหกสิบสามในสามปีนี้เนี่ย มี บุคลากรของกลาโหมเพิ่มขึ้นประมาณ เก้าหมื่น คนพูดง่ายๆ เก้าหมื่น คนผมอยากให้ดูพยาบาลวิชาชีพในประเทศไทยครับอ๋อสไลด์ไม่ตรงใช่ไหมครับขอโทษนะ ขอโทษนะครับ สไลด์ไม่ตรงนี่คือตัวนี้นะครับพยาบาลวิชาชีพในประเทศไทย หนึ่งแสนแปดพัน คน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คนหรือเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งคน คือคุณไม่ต้องไปพูดถึงหลักการอะไรใหญ่โตอ่ะ ไม่ต้องไปพูดถึงปรัชญาอะไรอ่ะ ผมว่านี่คือเรื่องของ common sense อ่ะคือเรื่องของสามัญสำนึกพื้นฐานอ่ะ มีใครคิดว่าช่วงนี้ในช่วงสี่ปีมานี้เราต้องการทหารมากกว่าพยาบาลบ้าง นะฮะคือใช้สามัญสำนึกพูดกันเลยง่ายๆว่าคนที่คุณจะต้องควรไปเพิ่มเนี่ยมันคือใครระหว่างทหารกับ พยาบาล นะครับแล้วนี่คุณเพิ่มทหารมา แปดหมื่น เก้าหมื่น คนในช่วงเวลานี้ขณะที่พยาบาลเพิ่มหมื่นคน นะฮะคือคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องเรียนจบเป็นด็อกเตอร์คุณไม่ต้องเป็นจบอะไรแล้วผมคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยนี่มันเป็นเรื่องง่ายๆที่มันใช้สามัญสำนึกว่าถ้าคุณเป็นนายกคุณจะเพิ่ม หน่วยเพิ่มอัตราที่ไหน และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับที่สำคัญคือบุคลากรสาธารณสุขที่ต้องมาดิ้นรนวันนี้เนี่ยดิ้นรนเพื่ออะไรครับดิ้นรนเพื่อให้ได้รับการบรรจุใช่ไหมครับถ้าท่านใดตามข่าวเนี่ยหลายเดือนที่ผ่านมาบุคลากรสาธารณสุขที่เราบอกว่าโอ้โหคนเหล่านี้คือคนที่จะต้องลำบากคือคนที่ต้องเสี่ยงติดเชื้อเพื่อให้คนอื่นปลอดภัยคนนี้คือคนที่มีคุณค่าของสังคม นี่ไงครับคุณค่าของสังคมครับคุณไม่ให้เขาบรรจุนะครับ ใช่ไหมฮะแล้วไหนอะฮะที่คุณบอกว่าคุณค่าของสังคมอะ นี่คือเรื่องนี่คือเรื่องที่ไม่ต้องเป็นด็อกเตอร์อะ นี่เป็นเรื่องของสามัญสำนึกพื้นฐานนะครับ นะฮะ แล้วสิ่งที่มันน่ากลัวสำหรับพวกเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยคืออะไรครับผมพาทุกท่านย้อนหลังไปยี่สิบปียี่สิบสามปีวิกฤตปี สี่สิบ กองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ หนี้ที่เกิดขึ้นจากการพยุงประเทศไทยไม่ให้พังณวันนั้นคือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านล้านบาทประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทตีง่ายๆ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท เอฟ ไอ ดี เอฟ ที่เกิดขึ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วันนี้ผ่านมา ยี่สิบสาม ปีทุกท่านครับ ทุกท่านคิดว่าเราคืนเงินต้นไปเท่าไหร่แล้วครับ ศูนย์จุดสามเก้า แสนล้านบาท เอ่อ ศูนย์จุดสามเก้า ล้านล้านบาท หรือ สามแสนเก้าหมื่น ล้านบาท พูดง่ายๆคือ สี่แสนล้าน คืนเงินกู้ ยี่สิบ เงินต้นเนี่ย ยี่สิบสาม ปีคืนเงินต้นไปได้แค่ สี่แสนล้านบาท นะครับ หมายความว่าเงินต้นที่เหลือคืออะไรครับ ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาเงินต้นที่เหลือคือ แปดแสนละ แปดแสนล้านบาทนะครับ ดอกเบี้ยที่จ่าย ยี่สิบสาม ปีมานี้จ่ายไปเท่าไหร่ท่านทราบไหมครับ จ่ายไปทั้งหมด เก้าแสนสามหมื่น ล้านบาท ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาเราจ่ายดอกเบี้ยเฉพาะดอกเบี้ยนะครับ เก้าแสนสามหมื่น ล้านบาท ทุกท่านครับปัญหามันเป็นอย่างนี้ เวลาเราพูดเรื่องนี้เนี่ยเราต้องแฟร์นะครับ ครับขออีกสองนาทีฮะเราต้องแฟร์นะครับ แฟร์ว่าอะไร เราต้องแฟร์ว่าเราต้องแฟร์ว่าเงินกู้ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายโดยตัวมันเอง ถ้าเรากู้มาเพื่อลงทุนในทรัพย์สินที่ทำให้มันเกิดรายได้ ถ้าเรากู้มาเพื่อลงทุนในทรัพย์สินที่ทำให้มันมีดอกผล เงินกู้นั้นไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายในตัวมันเอง แต่ถ้ากู้มาแล้วเอาไปทำเรื่องสิ่งที่มันเลวร้ายเนี่ยนะครับ มันเป็นภาระของลูกหลาน เพราะเงินกู้ตัวนี้คือเงินอนาคต หมายความว่าหลังจากนี้เรามี แปดแสนล้านตัวนี้ที่ยังค้างอยู่ เรามีอีกหนึ่งล้านล้าน ไอ้เงินกู้ที่คุณประยุทธ์ใช้พรก.ไปกู้มา แล้วยังมีอีกประมาณ หกแสนล้าน เจ็ดแสนล้านที่เป็นเงินกู้ของปีงบประมาณ หกสี่ นะครับ ที่จะต้องงอกมาไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีนะครับ ถึงจะคืนหมดนะครับ แล้วแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือสไลด์สุดท้ายครับในรอบนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมมีโอกาสผมจะพูดเพิ่ม อย่างที่ผมพูดคือถ้าเงินกู้เอามาเพื่อใช้สิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยมันมันไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่นี่ครับเงินกู้เอามาทำอย่างนี้ครับ อบรมฝึกอบรมชาวบ้านให้ทำหน้ากาก สองร้อยยี่สิบห้า ล้าน ฝึกอบรมให้ประชาชนทำหน้ากากใช้งบไป สองร้อยยี่สิบห้า ล้าน ก็ใช้อย่างนี้แหละครับ ผมถึงบอกว่านี่มันเป็นความเศร้าใจของประเทศที่ภาวะแบบนี้ เราควรจะไปข้างหน้าได้ เราควรจะต้องเอาเงินงบประมาณส่วนนี้ มาทำสวัสดิการทางสังคมให้คนไทยมั่นคงมากกว่านี้ได้ เราควรที่จะเอางบเหล่านี้มาลงทุนเพื่อสร้างงานให้กับประเทศไทย สร้างงานให้กับคนไทยทุกคนมีงานที่ดีมีงานที่มีความหมายทำแต่นี่ครับนี่เป็นแค่ตัวอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นรอบนี้ผมอยากจะสรุปไว้อย่างนี้ว่าที่เราพูดกันว่า อุ้มคนรวยไม่เห็นหัวคนจนเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงงบประมาณการใช้งบประมาณมันแสดงให้เห็นแล้ว ที่เราบอกว่าเราไม่มีเงินพอนะครับ ผมได้ชี้แจงแล้วว่ามันมีการใช้เงินไปเอื้อนายทุนอย่างมหาศาล ซึ่งถ้าเราเอาเงินนั้นแปลกลับมาดูแลสวัสดิการคนจนผมเชื่อว่าเราทำได้ดีกว่านี้นะครับ รอบนี้ผมจบไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากยังไงนะครับผมผมไปนั่งดูแผนไอ้พัฒนานิคมอุตสาหกรรม พัฒนานิคมอุตสาหกรรมจะนะแล้วเนี่ยผมพูดได้จริงๆว่า ว่า มันเป็นไปไม่ได้ครับแล้วผมพร้อมที่จะถกเถียงทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมเลยว่าไอ้นิคมอุตสาหกรรมจะนะที่รัฐบาลวางแผนมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนแต่เป็นไปเพื่อการสร้างธุรกิจให้กับกลุ่มทุนของผู้พ้องนะครับดังนั้นถ้าใครจัดดีเบตเรื่องจะนะแล้วหาใครไปคุยกับภาครัฐเรื่อง เรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยเชิญผมนะครับผมอาสาตัวนะครับ โอเคครับเข้าเรื่องครับทุกท่านครับ โอเค ผมมาพูดวันนี้วัตถุประสงค์ของการพูดของผมผมจะไม่พูดถึงหลักการใหญ่ๆเรื่องหลักการของคนเท่าเทียมหลักการเรื่องรัฐสวัสดิการอะไรหลักการใหญ่ๆเนี่ยทุกท่านที่พูดมาก่อนผมทั้งในวง เสวนาก่อนหน้านี้และทั้งสามท่านที่ร่วมเวทีกับผมพูดหลักการใหญ่ๆไปหมดแล้วนะครับพูดสิ่งที่เรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับแนวคิดของรัฐสวัสดิการไปหมดแล้วนะครับดังนั้นเรื่องหลักการเรื่องหลักปรัชญาอะไรเนี่ยผมจะไม่พูดแต่วัตถุประสงค์ของผมอยากจะมาพูด ยกตัวอย่างรูปธรรมให้ท่านเห็น จากงบประมาณที่เกิดขึ้นจริงในปี งบประมาณรายจ่ายปีสองห้าหกสามและแผนงบประมาณรายจ่ายปีสองห้าหกสี่ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้น เพื่อยืนยันนะครับวัตถุของผมประสงค์ของผมเพื่อยืนยันสองเรื่อง หนึ่งไอ้คำพูดที่เราชอบพูดกันว่ารัฐบาล ดูแลแต่กลุ่มทุนไม่เหลียวแลประชาชนเนี่ยผมต้องการพิสูจน์ให้ทุกท่านเห็นว่าจริง นะครับจากงบประมาณที่รัฐบาลใช้ ข้อที่สองที่ผมอยากจะพิสูจน์ให้ทุกท่านเห็นก็คือ การทำลายมายาคติที่บอกว่าเรามีเงินไม่พอที่จะสร้างสวัสดิการ ให้กับพี่น้องประชาชนที่ดีกว่านี้ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาพิสูจน์สองเรื่องว่าเรามีเงินพอและรัฐบาลการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมา ไม่เห็นหัวประชาชนจริงๆนะครับผมจะพิสูจน์ให้ทุกท่านดูสองเรื่องนี้นะครับผมพูดจริงๆที่วิทยากรเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องเอ่อเงินถ้วนหน้าสำหรับเยาวชนศูนย์ถึงหกปีเนี่ยนะครับเด็กเล็กศูนย์ถึงหกปีเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทใช่ไหมครับประมาณรวมงบทั้งหมดคือ สามหมื่น ล้านผมพูดจริงๆนะครับถ้ามีเจตจำนงที่จะทำมันทำได้ทันทีฮะเพราะมันกระจิกกระจอยมากไม่ใช่เรื่องของเงินไม่พอเลยเป็นเรื่องเจตจำนงทางการเมืองล้วนๆและเดี๋ยวทุกท่านเดินต่อไปในสไลด์ของผมเนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าเวลาเราพูดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านสำหรับเด็กเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่คุ้มแสนคุ้ม นะครับมันเป็นการลงทุนที่คุ้มแสนคุ้มที่ทำให้ครอบครัวมันมีความมั่นคงอย่าลืมนะครับครอบครัวที่มีปัญหาส่วนใหญ่ ที่มีที่มีความเครียดในครอบครัวส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับที่ครอบครัวมีความเครียดใช่ไหมครับนะฮะดังนั้นไอ้เงินหกร้อยที่จะไปช่วยเลี้ยงดูบุตรหลานที่ยังเยาว์วัยได้มันจะสามารถลดความเครียดของครอบครัวมันทำให้ครอบครัวมันสมบูรณ์ขึ้นได้ทำให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพได้นี่เป็นการลงทุนที่คุ้มมากสำหรับเงินที่เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูว่าเวลาเราพูดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยมันจิ๊บจอยจริงๆนะครับ ทุกท่านครับก่อนที่จะเริ่มเดี๋ยวเรามาปูพื้นให้เห็นกันก่อนนะครับว่าเวลาเราพูดถึงสวัสดิการสังคมเนี่ยมันมีกี่ตัวอะไรกันบ้างแน่นอนมันมีตัวเล็กตัวน้อยที่มากกว่านี้อีกแต่ผมคิดว่าตัวที่ใหญ่ๆเรากำลังพูดถึงสวัสดิการทางสังคมหกตัวนี้ซึ่งกระจายไป ขอโทษครับผมต้องคลิกตัวนี้ นะครับซึ่งกระจายไปในช่วงสี่ ช่วงอายุเวลาของคนนั่นก็คือศูนย์ถึงหกปีเจ็ดถึงสิบแปดปีสิบแปดถึงห้าสิบเก้าปีและหกสิบปีขึ้นไป อันได้แก่สวัสดิการเด็กยากจนสวัสดิการเรียนฟรีบัตรคนจนเบี้ยผู้สูงอายุประกันสังคมและหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผมเทียบให้ทุกท่านดูระหว่างปีหกสามและปีหกสี่ใน สวัสดิการทางสังคมที่สำคัญหกตัวนี้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับหกตัวนี้รวมกันเป็นเงิน สามแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในงบประมาณที่กำลังอยู่ในชั้นกรรมาธิการนะครับหกตัวนี้รวมกันเป็นเงิน สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ทีนี้เราพูดถึงตัวนี้เนี่ยนะครับเราคงมาบอกโอ้โหมันใช้เงินไปตั้ง สามแสน กว่าล้านบาทถ้ารวมนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้รวมลงมาก็คือเบี้ยคนพิการเบี้ยคนพิการเนี่ยอีกหนึ่งตัวมันอยู่ที่ประมาณเอ่อ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับก็รวมๆได้ประมาณ สี่แสน ล้านบาทงบสวัสดิการประชาชน สี่แสน ล้านบาท ถ้าคุณไปพูดกับฝั่งอนุรักษ์นิยมสิ่งที่เขาจะบอกตลอดก็คือโอ้โหเนี่ยให้ สี่แสน ล้านบาทแล้วคนจนเนี่ยให้ไม่เคยพอพวกนี้เอ่อโง่ขี้เกียจนะครับแล้วก็ไม่คิดจะหาเลี้ยงดูตัวเองต้องการอาศัยพักพิงจากรัฐตลอดเวลาถ้าคุณไปฟังพวกอนุรักษ์นิยมพูดเนี่ยเขาจะพูดอย่างนี้ตลอดนะครับ ผมอยากให้ดูตัวอย่างแรกครับ อุ้ย ผมอยากให้ดูตัวอย่างแรกครับ เทคนิคนิดนึงแต่ไม่ยาก ธนาคารทุกธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยต้องส่งเงินให้กับกองทุนที่ชื่อว่า เอฟ ไอ ดี เอฟ ไปจ่ายหนี้ที่ไปกู้มาในสมัยวิกฤต สี่สิบ ซึ่งต้องส่งเงินให้ประมาณ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินฝาก พอโควิดเกิดขึ้นมาธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าลดจาก ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เอาเงินตรงนี้ไปปล่อยกู้ให้เยอะขึ้นประชาชนจะได้ไม่ลำบาก พูดง่ายๆก็คือลดเงินที่ธนาคารพาณิชย์จะต้องเก็บเข้าสู่ส่วนกลาง สู่สู่ไอ้กองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ เนี่ยนะครับ ให้ธนาคารพาณิชย์ ซึ่งรวมเป็นเงินธนาคารพาณิชย์ต้นทุนลดไปนะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทที่ธนาคารพาณิชย์ต้นทุนลดไป นะครับ วันหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจวันที่เจ็ดเมษายนลงข่าวไว้ว่าอย่างนี้ครับหุ้นแบงก์ขึ้นยกแผงรับข่าวธนาคารแห่งประเทศไทยเสนอลดเงินนำส่งเข้ากองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ นะครับ ดังนั้นธนาคารได้รับการ ได้รับการอนุเคราะห์จากนโยบายเนี่ยประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ธนาคารเอาไปทำอะไรครับธนาคารเอาไปลดดอกเบี้ยให้พี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ยแค่ สามหมื่นแปด พันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ที่เอาไปลดให้นะครับ แล้วลดให้ก็อยู่ใน เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ ลดให้นะครับ ตั้งแต่ สิบ เมษายน หมายความว่ามันมีอีกส่วนหนึ่งคือ สองหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทที่ไม่ได้ลดให้นะครับ สองหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทนี้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยให้ หกหมื่น หกหมื่นหก หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านเนี่ย เอาไปคืนต่อประชาชน สามหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง อีก สองหมื่นสองพัน เขาไม่คืนนะครับ เขาเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ กำไรขึ้นทันที สองหมื่นสองพัน ล้านบาท นี่เป็นเหตุผลให้หุ้นธนาคารขึ้นยกแผงในวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ แล้วเงินที่เอาไปลดดอกเบี้ยให้เนี่ย คือเอาไปลดดอกเบี้ยของอัตราเงินกู้ เอ็ม แอล อาร์ ทุกท่านเข้าใจ เอ็ม แอล อาร์ ใช่ไหมครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่มันไม่ได้กู้หรอก เอ็ม แอล อาร์ ถูกไหมครับ เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยบริษัทส่วนใหญ่กู้เท่านั้น แล้วคนที่กู้ได้ เอ็ม แอล อาร์ ในประเทศนี้เนี่ยมีแค่ หกหมื่นห้าพัน ราย ซึ่งก็คือบริษัทใหญ่เท่านั้น แต่เป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อทั้งหมด หกหมื่นห้าพัน ราย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อที่ได้รับประโยชน์จากการลดเงินนำส่งเข้ากองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ นี่เป็นตัวอย่างเดียวท่านเห็นไหมครับ ไปแล้วนะครับ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท นโยบายเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยนโยบายนี้นโยบายเดียวเนี่ยที่อาจารย์สุนีพูดเมื่อสักครู่เนี่ย หมื่นห้าพัน ล้านนี่ไงฮะ หมื่นห้าพัน ล้านนี่แค่นโยบายตัวเดียวที่เอาไปเอื้อกลุ่มทุนธนาคาร เอาไปทำได้แล้วหนึ่งปีนะครับ นี่นโยบายเดียวนะฮะ ผมยกตัวอย่างว่าไอ้ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านที่มันไปช่วยประชาชนได้ ถ้าเราเอาต้องการมาช่วยประชาชนได้จริงๆ ถ้าธนาคารเอามาช่วยประชาชนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยนะครับ ลดดอกเบี้ย การจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ให้ได้คนผ่อนรถทั้งหมด ห้าจุดเจ็ด ล้านราย คนผ่อนบ้านทั้งหมด สองจุดเก้า ล้านรายได้สองเดือน ถ้าเอามาเทียบกับการลด L ลด ลดดอกเบี้ยให้กับคนที่มีเงินกู้ลักษณะ เอ็ม แอล อาร์ เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน คนนะครับ ผมยกตัวอย่างต่อไปครับทุกท่านครับ ตัวอย่างตัวนี้คือกองทุนพยุงหุ้นกู้นะครับ กองทุนพยุงพยุงหุ้นกู้นะครับ ที่เอ่อออกเป็นพระราชกำหนดมาและผ่านสภาไปเมื่อเมื่อเอ่อเดือนที่แล้วนะครับ สองเดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งมีมูลค่า สี่แสนล้านบาท ผมอยากให้ดูกลมๆก้อนนี้ครับ กลมๆก้อนนี้คือตลาดสินเชื่อธนาคารทั้งหมดนะครับ สิบห้าจุดสาม ล้าน และตลาดตราสารหนี้ ซึ่งออกโดยกลุ่มทุนเนี่ย สามจุดแปด ล้านล้าน ซอฟท์โลนที่เอามาปล่อยกู้ให้กับ เอส เอ็ม อี กองทุนซอฟท์โลน เอส เอ็ม อี ห้าแสนล้าน เอส เอ็ม อี ที่มีสินเชื่อกับธนาคารพาณิชย์ ห้าจุดหนึ่ง ล้านล้าน หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าตรงนี้ ห้าล้านล้านนะครับ ห้าล้านล้าน ให้โควต้าแค่ ห้าแสนล้าน แต่นะครับ ตราสารหนี้ที่ได้รับสิทธิ์ที่ครบถอยที่ครบการไถ่ถอนในปี หกสี่ และได้รับสิทธิ์ตามกองทุนกองทุนพยุงตราสารหนี้เนี่ย มีทั้งหมด แปดจุดเก้า แสนล้าน หรือคิดง่ายๆ เก้าแสนล้าน เก้าแสนล้านไปพยุงเขา สี่แสนล้าน พูดใหม่เก้าแสนล้านไปพยุงเขาสี่แสนล้าน ไอ้ ห้าจุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ยพยุงเขา ห้าแสนล้าน ท่านคิดว่ามันได้สัดส่วนกันไหมครับ ท่านคิดว่ามันได้สัดส่วนกันไหมครับผมพูดใหม่ หุ้นกู้ของบริษัทขนาดใหญ่ที่รัฐบาลตั้งกองทุนขึ้นมา มันใหญ่ แปดจุดเก้า แสนล้าน แต่ตั้งกองทุนขนาด ห้าแสนล้าน เข้าไปพยุงมันเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับใช่ไหมครับ แต่สินเชื่อของ เอส เอ็ม อี เนี่ยทั้งตลาดมีอยู่ ห้าจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทตั้งกองทุนขึ้นมา ห้าแสนล้านบาท เพื่อรับเพื่อพยุงไอ้ ห้าจุดหนึ่ง ล้านล้านท่านเห็นได้เลยว่ามันไม่มีความได้สัดส่วนอะ ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับ ในตลาดตราสารหนี้ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยที่ที่ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าดูเฉพาะขอโทษครับถ้า ถ้าดูเฉพาะ แปดจุดเก้า แสนล้านตัวนี้นะครับ แปดจุดเก้า แสนล้านตัวนี้สี่บริษัทกินไปแล้ว สามจุดเจ็ด แสนล้าน สี่บริษัทนี้คือใครบ้างครับสี่บริษัทนี้คือ ซี พี หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบหก ล้าน ไทยเบฟ เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบสี่ ล้าน เอส ซี จี เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน แล้วชอการช่าง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้าน สี่บริษัท กินวงเงินตรงนี้ไปแล้วถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ห้าแสนล้านเนี่ยไอ้หมายความว่าอะไรฮะหมายความว่า สี่แสนล้านตรงนี้เนี่ยครับถ้าต้องใช้ไปเพื่อการพยุงหุ้นกู้ เต็มจำนวน สี่บริษัทที่จะได้ผลประโยชน์มากที่สุดคือสี่บริษัทนี้ นี่คือ เวลาเราบอกว่ารัฐไม่เห็นหัวประชาชนหรือว่าเอาใจกลุ่มทุนมากกว่านี่คือรูปธรรมไงครับ นี่คือรูปธรรมไงครับว่างบประมาณเท่ากันเนี่ยคุณจะเอาไปช่วยเหลือใครเท่าไหร่ยังไงนะครับ นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูในเครือของไทยเบฟมีอะไรบ้าง ซี พี โอ หรือ C หรือหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยนะครับถ้าจะใช้ในการพยุงหุ้นใช้กองทุนในการพยุงหุ้นกู้ กองทุนเมื่อสักครู่เขามีสิทธิ์ใช้ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท ซี พี เอฟ นะครับที่ทำเมล็ดพันธุ์ทำปุ๋ยทำอะไรเนี่ยนะครับไอ้แปรรูปไก่เนี่ยนะครับ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท True สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ไทยเบฟเนี่ยมีเบอร์รี่จูเกอร์นะครับ สามหมื่น ล้านบาทผมยกตัวอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับที่มีสิทธิ์เข้าถึงกองทุนตัวนี้ ผมยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งครับ การท่าอากาศยานแห่ง ประเทศไทยไม่ใช่การบินไทยครับอันนั้นอีกเคสหนึ่งเดี๋ยวจะมีเวลาจะเล่าให้ฟังนะ การท่าการท่าเนี่ยนะครับเอ่อ เขาบริหารสนามบินเนาะ บริหารสนามบินเนี่ยหนึ่งในรายได้ของเขาก็คือการให้สัมปทาน ร้านค้าดิวตี้ฟรีในสนามบินให้กับเอกชน นะครับท่านจำได้ไหมครับโควิดเข้ามาเมื่อไหร่ เริ่มเป็นประเด็นในสังคมเมื่อไหร่ มีนานะครับ บอร์ดการท่ามีมติให้ลดค่าเช่าให้กับนายทุนผู้ประกอบการสนามบินตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนา เอ้ยสิบเก้ากุมภาหมายความว่าอะไรสิบเก้ากุมภาขณะที่ประชาชนยังไม่เริ่มล็อกดาวน์ขณะที่ประชาชนยังไม่ได้เงินอะไรทั้งหมดเนี่ยให้นายทุนไปก่อนแล้วตั้งแต่วันที่สิบเก้ากันยาสิบเก้ากุมภาให้ครั้งนี้ครั้งเดียว หุ้นของ เอ โอ ที หรือการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยตกวันเดียวเลยนะครับให้วันที่สิบเก้านะครับนี่คือราคาหุ้นวันที่สิบเก้าจากหกสิบเจ็ดบาทพอประกาศให้ปุ๊บวันเดียว เอ โอ ที หรือการท่าอากาศยานหุ้นตกเลย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือหกสิบสี่บาทมูลค่าที่กระทรวงการคลังเสียหายไปเพราะนโยบายนโยบายนี้นโยบายเดียวคือ สามหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท นโยบายเดียว สามหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาททรัพย์สินของกระทรวงการคลังหายไปทันที นะครับ ยี่สิบสามเมษายนขณะที่ประชาชนยังรอเงิน ห้าพัน บาทกันอยู่เนี่ย ให้ไปแล้วรอบแรกบอกว่าลดค่าสัมปทานให้ยังไม่พอให้รอบสองอีกครับบอกว่าที่ประมูลไปปีที่แล้วไม่เป็นไรแล้วไปใช้เงื่อนไขของก่อนการประมูลนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยเรามีการคาดการณ์จากบริษัท จากบริษัทที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินบอกว่า กำไรของการท่าอากาศยานสามปีลดลง สองหมื่นสองพัน ล้านบาทหมายความว่าภาษีที่รัฐจะเก็บได้เนี่ยหายไปทันที สองหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบหก ล้านบาท แล้วบริษัทที่ได้ประมูลดิวตี้ฟรีไปที่ได้รับประโยชน์จากที่ได้รับประโยชน์จากนโยบายนี้ ของบอร์ดการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยคือบริษัทอะไรท่านทราบไหมครับ ผมคงไม่ต้องพูดชื่อนะครับแต่เป็นบริษัทที่บริจาคให้กับพรรคพลังประชารัฐ นะครับ นี่คือบริษัทที่บริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐนะครับ นะฮะ ผมอยากให้ดูอีกนิดหนึ่งแล้ววิธีคิดว่าประชาชนอยู่ที่หลังเนี่ย ท่านเห็นไหมครับไอ ออกออกนโยบายเมื่อกี้ตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภานะครับแล้ว ผมอยากให้ดูอีกแล้วพอมาถึงปีหกสี่เนี่ยที่น่าสนใจที่สุดเวลาเราพูดถึงเรื่องเวลาเราพูดถึงเรื่องเอ่อไอ้ผู้ใช้สิทธิ์นะครับประกันตนตามมาตราสามสิบตามมาตราสามสิบสามเนี่ยผมอยากให้ดูกราฟนี้ครับ ตั้งแต่มีนาจนถึงพฤษภาจำนวนผู้ประกันตนลดลงนะครับจำนวนผู้ประกันตนลดลงนะครับจาก สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านเหลือ สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคน หมายความว่าอะไรมันหายไปครับประมาณเอ่อ สี่แสนคนนะครับประมาณเนี่ย สี่แสนคน คำถามคือ สี่แสนคนถ้าไม่เข้าประกันสังคมเขาต้องไปใช้สิทธิ์อะไรครับเวลาเขาเขาเอ่อมีปัญหาเรื่องสาธารณสุขมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ประกันทั่วหน้า ในงบปีหกสี่นะครับเป้าหมายผู้เป้าหมายในการใช้งบสปสชหรือไอ้ประกันสาธารณสุขทั่วหน้าเนี่ยรัฐบาลตั้งเป้าหมายลดลงนะครับจาก สี่สิบแปดจุดสองหก ล้านคนให้เหลือ สี่ สิบเจ็ดจุดหกสี่ ล้านคนลดลง หกแสน ขณะที่ความเป็นจริงคืออะไรครับคุณควรจะต้องตั้งให้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะคนตกงานเยอะขึ้นเขาออกจากการประกันตนเมื่อเขาออกจากการประกันประกันตนเขาต้องไปใช้สิทธิ์อะไรครับ ประกันทั่วหน้าคือสปสช.ดังนั้นการตั้งงบประมาณที่มันสอดคล้องกับความเป็นจริงของสังคมเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับเขาไม่ได้มองไปเลยนะครับแทนที่จะตั้งเป้าจำนวนเพราะจำนวนผู้ใช้สิทธิ์สปสช.เนี่ย สี่สิบแปดจุดสองหก ล้านคนควรจะต้องตั้งให้เยอะขึ้นใช่ไหมครับกลับไปตั้งลดลง หกแสน คนทั้งๆที่ผู้ประกันตนเนี่ยมันหายไปแล้วประมาณ สามแสน กว่าคน สี่แสน คน เหลือเชื่อไหมครับว่าการไม่เห็นหัวประชาชนเนี่ยมันทำกันได้ถึงไกลขนาดนี้นะครับหลายท่านเห็นผมเห็นถ่ายรูปสไลด์ของผมนะครับสไลด์นี้นะครับผมเก็บไว้ที่กับกับผู้จัดงานแล้วนะครับหลายท่านอยากได้สไลด์ไปขอกับผู้จัดงานเลยผมไม่ห่วงนะครับไปหยิบใช้ได้เลยนะครับ นะฮะ เรื่องต่อไปนะครับผมยกตัวอย่างอีกเรื่องงบรักษาข้าราชการกับงบสุขภาพบัตรทองเนี่ยนะครับประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยถ้าผมย้อนเวลากลับไปให้ท่านดูตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด จนถึง สองห้าหกสี่ นะครับหรือคิดเป็นช่วงเวลาเจ็ดปีเจ็ดปีนี้เพิ่มเท่ากันนะครับ คือเพิ่ม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ปัญหาคือมันเพิ่มจากฐานต่อหัวเนี่ยต่างกันนะครับถ้าเราดูต่อหัวเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า ฐานต่อหัวเยอะ เพิ่มเท่ากันคือนึกออกไหมฮะมันอยู่เท่านี้แล้วเพิ่ม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับอยู่ต่ำเพิ่ม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยิ่งทำให้เหลื่อมล้ำนะครับมันยิ่งทำให้เหลื่อมล้ำดังนั้นถ้าเราหารผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยข้าราชการจาก หนึ่งหมื่นสองพัน มันขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเจ็ดปีเนี่ยงบรักษาพยาบาลของราชการเพิ่มมา สองหมื่น เอ่อเพิ่มมาประมาณ สองพันสองร้อย บาทต่อหัว แต่ขณะที่ของสปสช.ถ้าดูจากเงินออกจากรัฐเนี่ยนะครับจาก สองพันสามร้อย เพิ่มเป็น สองพันเก้าร้อย นะครับมันหมายความว่าอะไรฮะมันหมายความว่าเพิ่มเพียงแค่หกร้อยกว่าบาทนะครับจากตรงนี้นะครับเพิ่ม สองพัน กว่าบาทท่านเห็นไหมครับคือฐานมันสูงแต่เพิ่มจำนวนเท่ากันมันไม่มีทางลดความเหลื่อมล้ำได้หรอกครับ ถ้ามันจะลดความเหลื่อมล้ำได้การเพิ่มขึ้นของงบรักษาพยาบาลของข้าราชการเนี่ยมันต้องเพิ่มต่ำสปสช.ต้องเพิ่มสูงเพื่อสักวันหนึ่งมันจะลู่เข้าหากันถูกไหมครับ ถูกไหมครับถ้าเราเพิ่มสปสช.ให้สูง ต่อปีนะครับแล้วเราเพิ่มงบข้าราชการรักษาพยาบาลข้าราชการให้ต่ำ เดินหน้าไปห้าปีสิบปีมันจะลู่เข้าหากัน นะครับและนั่นคือสิ่งที่ควรจะทำเวลาเราพูดถึงความเหลื่อมล้ำเวลาเราพูดถึงความเท่าเทียมความเสมอภาคใช่ไหมครับ